ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรกันบ้างนะฮะเที่ยงคืนนี้ อีกหนึ่งตัวละครลับจู๊ดเบลล์กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษเซ็นซบเชลซี โดยงานนี้จู๊ดซุนซับเบลหรือจู๊ดเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษได้สัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยโดยงานนี้เจ้าตัวเข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของเชลซีตั้งแต่ปี 2016 ก่อนได้สัญญาอาชีพในท้ายที่สุด โดยกองหน้าลูกครึ่งได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพของทีมสิงห์สงครามเชลซีเป็นระยะเวลา 2 ปี โดยสัญญาจะหมดลงในช่วงกลางปี 2022 นั่นเองสำหรับแข้งรายนี้มีคุณแม่เป็นคนไทย ส่วนคุณพ่อเป็นชาวอังกฤษ เคยผ่านการเล่นทีมชาติอังกฤษชุดU16 ปีมาแล้ว แต่หากอนาคตเจ้าตัวมีสิทธิ์เลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ได้ ทั้งนี้เป็นเรื่องของอนาคตและการตัดสินใจของนักเตะเอง เป็นว่างานนี้แข้งลูกครึ่งชาวไทยนะผมออกมากันเพียบเลยนะฮะ ยิ่งคนนี้ล่าสุดนะผมเป็นเด็กในสังกัดของทางเชลซี แบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาจริงครับ ยังไงก็ขออนาคตนะฮะ อยากจะเห็นน้องคนนี้เข้ามาเล่นให้กับชุดทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรากันบ้างจังเลยครับ ยังไงก็ขอให้เห็นสักครั้งในชีวิตก็แล้วกันนะฮะ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหพูดไปแล้วขนลุกไปเหมือนกันนะฮะงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดรายชื่อแข้งใหม่บุรีรัมย์รอเปิดตัวหลังน่านฟ้าเปิด โดยงานนี้เปิดรายชื่อและก็ประวัติ 3 แข้งต่างชาติคนใหม่ของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะที่จะเข้ามาเสริมทัพล่าแชมป์ฤดูกาล 2020 แล้ว หลังจากที่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแยกทางกับ 4 แข้งต่างชาติอย่างอันเดสตูเยสกองหน้าชาวเวเนซุเอลาจองเจยองมิดฟิลด์ตัวรับชาวเกาหลีใต้และก็ริคาโดบูเอโนกองหน้าชาวบราซิลและก็เบร์นาโดดูคูเอสตาดาวยิงชาวเจนติน่านะฮะโดยนักเตะที่เตรียมย้ายมาเล่นแทนที่ตัวที่ปล่อยออกไปนั้นมีรายงานมาว่า 3 รายที่ไม่น่าพลาดไล่ตั้งแต่เรนาโต เคริกกองหน้าชาวโครเอเชียอัลบา อิสมาตุยาเซฟยองกลางตัวรับชาวอุซเบกิสถานและก็มาโกเซโปวิชกองหน้าชาวเซอร์เบียนั่นเอง ในรายของเรนาโต เคริกนะครับปัจจุบันอายุ 29 ปีเคยค้าแข้งมาแล้วกับหลายทีมในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นสโลแวนลิเบอเรกของเช็กปาโดวาอิตาลีปุสกัสฮังการีไคโอวาโรมาเนียและล่าสุดกับทางชิวาเรียทีมในลีกรองของประเทศโครเอเชียและเจ้าตัวเคยติดทีมชาติโครเอเชียรุ่นเยาวชนมาแล้วทุกชุดเช่น U16 ปี U17 ปี U19 ปี U20 ปีและก็ U21 ปีนะครับ ส่วนทางฝั่งอักบาอิสมาตุยาเยฟนะฮะปัจจุบันอายุ 29 ปี สามารถเล่นในทางมิดฟิลด์ตัวรับกองหลังและก็แบ็คขวาเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทางปักตากอร์ทานสเคนตั้งแต่ปี 2009-2017 คว้าแชมป์ลีก 2 สมัย และก็แชมป์ฟุตบอลถ้วย 1 สมัยจากนั้นย้ายไปอยู่กับเมตารุกเบคาบักในปี 2018 ถึงปี 2020 ส่วนในนามทีมชาติติดทีมชาติอุซเบกิสถานชุดใหญ่เมื่อปี 2012 จนถึงปัจจุบันนี้ ส่วนคนสุดท้ายก็จะเป็นมาโก้เซโปวิชปัจจุบันอายุ 29 ปีจากสโมสรเคเคอร์ริสเปอร์ในลีกตุรกีเคยค้าแข่งกับสโมสรชื่อดังในยุโรปมามากมายทั้งปาติชานเบลเกตโอลิมปิกอสเรอัลมายอนกาและอื่นอีกมากมายนอกจากนี้ยังก้าวขึ้นไปติดทีมชาติเซอร์เบียชุดใหญ่มาแล้ว ถึง 5 นัดระหว่างปี 2012 ถึง 2013 นั่นเองโอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้ 3 คนที่มีชื่อนะผมกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นดูว่าใครนะผมจะเข้ามาเป็นตัวจริงและก็ใครนะผมจะเข้ามาเป็นตัวหลอกนะฮะต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตก็แล้วกันครับ เราข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แบงค็อกรอจิ๊กซอว์สุดท้ายวันเดอร์บรุยยังบินมาไม่ได้ โดยงานนี้แข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดจ่าฝูงแห่งศึกไทยลีก 2020 ถึง 2021 ในช่วง 4 เกมแรกก่อนจะเว้นวรรคช่วงไวรัสโควิด -19 ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนั้นได้กลับมาฝึกซ้อมเตรียมทีมสู้ศึกปรีซีซั่นที่จะกลับมาแข่งขันใหม่ในช่วงเดือนกันยายนนี้ ล่าสุดทางมาโน่โพคิงกุนซือใหญ่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดยังคงรอนักเตะแกนหลักที่ไม่สามารถเดินทางกลับเข้าประเทศไทยได้ เนื่องจากสนามบินระหว่างประเทศปิดทำการนั่นเองก็จากวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด -19 นะฮะซึ่งรายของวันเดอร์บรุยดาวรุ่งบราซิเลียนวัย 30 ปีที่ยังคงอยู่ที่บราซิลบ้านเกิดไม่สามารถเดินทางกลับมาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกับทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดได้ในช่วงนี้ทั้งนี้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดยังคงรอไมเคิลชัยธรเทพสุวรรณวอนดาวรุ่งจากสโมสร FC โตเกียวของญี่ปุ่นที่จะเข้ามาสมทบกับแข้งเทพอีกด้วยนะครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ทางทรูแบงค็อกก็ต้องรอนักเตะก่อนนะครับผมถึงจะร่วมซ้อมกันได้นะฮะไม่อย่างนั้นจะไม่สมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนครับ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับเอาหรือไงทีมหมอผีอ่วมหนักหากไร้ผู้สานต่อทำทีม เตรียมโดนค่าปรับหลักล้าน โดยงานนี้หมอผีสตูลยูไนเต็ดนะผมอ่วมหนักเลยนะฮะหากไร้ผู้สานต่อทำทีมเตรียมจะโดนปรับเลยทันทีจากกรณีที่ทีมหมอผีสตูลยูไนเต็ดออกมาแถลงข่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าเกี่ยวกับการวางมือเพื่อหานายทุนกลุ่มใหม่เข้ามาสานงานต่อจากผลงานเนื่องจากผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้ทีมขาดสภาพคล่องสปอนเซอร์ต่างขอถอนตัวกันเป็นแถว โดยล่าสุดทางฝ่ายจัดการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัดออกมากางระเบียบการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกกรณีการถอนทีมหรือพักทีมทั้งการพักทีมระหว่างฤดูกาลต้องชดใช้เงินจำนวนกว่า 2 ล้านบาทและก็พักทีมหลังจบฤดูกาลการแข่งขันจนกระทั่งถึงช่วงก่อนเริ่มฤดูกาลต้องชดใช้เงินจำนวนกว่า 1 ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยทางทีมสตูลยูไนเต็ดเข้าข่ายข้อที่ 9.2 นะฮะ ซึ่งจะต้องใช้เงินจำนวนกว่า 1 ล้านบาทหากต้องยุบทีมจริงอย่างไรก็ตามทางบอร์ดบริหารทีมสตูลยูไนเต็ดยังประกาศหาผู้ที่มีความสามารถและเงินทุนพร้อมเข้ามาสานต่อการนำทีมในศึกออมสินเนชั่นแนลลีกสามารถติดต่อได้ทางที่ท่านประธานสโมสรนายกดาเรนาปาเรนเบอร์โทรติดต่อนะครับผม 05786 สำหรับศึกฟุตบอลไทยลีก 3 จะเริ่มกลับมาทำการแข่งขันในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ และจะปิดฤดูกาลในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2564 รอบแชมเปี้ยนลีกในวันที่ 6 มีนาคม ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนั่นเองโดยงานนี้หมอผีสตูลยูไนเต็ดถูกจัดให้อยู่ในโซนภาคใต้ที่มีทั้งสิ้น 13 ทีม ส่วนจะแข่งแบบปิดหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิด -19 นะฮะ โดยจะมีการแจ้งโปรแกรมใหม่ให้ทราบกันอีกครั้ง ผมเป็นว่างานนี้นะฮะทีมหมอผีก็อ่วมหนักหากไร้ผู้สานต่อทำทีม มีโอกาสยุบทีมและก็เสียเงินค่าปรับอีกต่างหากนะครับ โอ้โห ใครนะเป็นแฟนพวกเขาก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะครับ ไม่อยากจะให้เสียทีมหมอผีสตูลยูไนเต็ดทีมนี้ไปเลยนะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ